ก็คือธนาธรเขาจะกลับมายึดพรรคคืน ตอนนี้ธนาธรยังเหลือเวลาอีก ไม่กี่ปีครับ เหลือเวลาอีกไม่นานแต่เขาจะมีขั้นตอนวิธีการต่างๆนะที่เขาจำเป็นต้องมา set zero พรรคตัวเอง ผมไม่รู้ว่าเมื่อยุบพรรคไปแล้วจะเปลี่ยนเป็นพรรคชื่อพรรคอะไร แต่ธนาธรต้องเข้ามาทำครับ หรือพรรคพวกกลุ่มของธนาธรต้องเข้ามา reset จากที่มาได้ดีๆ กระแสกำลังดีๆปลาหมอตายเพราะปาก ทุกสิ่งทุกอย่างล้มลง ที่ที่ไหนได้สุดท้ายเฉลยว่าเป็นขี้ข้าสลิม ขี้ข้าสลิมโดยแท้สลิมเฟสสองมายึดพรรคครับ ยอมให้พวกสลิมเฟสสองมายึดพรรคและเป็นพรรคแฝง เป็นการถ่ายโอน ถ่ายโอนมรดก แมลงสาบพันแรกมาเป็นแมลงสาบพันที่สองครับ ทำไมผมจะไม่รู้เพราะผมคลุกคลีอยู่กับวงการการเมือง แม้กระทั่งพรรคแมลงสาบผมก็ไม่เคยไปอยู่ด้วยด้วยซ้ำไป เพราะผมเข้าอกเข้าใจไง ว่าตอนนี้เขาจะโอน มันเป็นเกมใหม่ เพราะเกมเก่ายังไงก็สู้ทักษิณไม่ได้ แล้วก็ปัจจุบันนี้ แมลงสาบไม่สามารถที่จะดิวกับทหารได้เหมือนเก่า ที่เคยแบบว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าตอนนี้ดิวไม่ได้ เห็นไหมพอ ฝ่ายพรรคเพื่อไทยเขาดิวเข้ากับ กลุ่มทหารได้ปุ๊บจะเป็นจะตาย จบแล้วนะครับ ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยอย่างเพื่อไทยดิวกับทหารได้ ไม่ต้องมีความขัดแย้งไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องใช้ข้ออ้างใดๆถ้าเขาดิวเข้ากันได้ประเทศไทยจะสงบแล้วค่อยๆเจริญขึ้นเรื่อยๆไอ้พวกที่สร้างปัญหาตั้งแต่ยุคคุณทักษิณนั้นพวกนี้มันรู้ตัวครับว่ามันไม่สามารถที่จะชนะในเกมการเลือกตั้งได้ก็เลยหากลยุทธ์ยุทธวิธีต่างๆจนมีพรรคที่จะเป็นนอมินี คุณเข้าใจไหมครับว่าพรรคไหนเป็นนอมินีพรรคไหน แล้วก็มันก็จะมาสร้างฐานทัพใหม่ กระจาย ขยายพันธุ์ ออกลูกออกหลาน ชัดเจน นะครับ สรุปเลยแล้วกัน หน้าหนาวกำลังเข้ามาแล้ว พิธาเล่นว่าว ก็จะได้อาจจะได้กลับไปเล่นว่าวที่บ้านหรือที่นิวซีแลนด์ก็ไม่รู้ แต่ไม่รู้ว่าไปจริงๆหรือเปล่านิวซีแลนด์ผมก็ไม่เข้าใจ หรือว่าจะไปแปลอักษร <laughs> ไปแปลอักษร สมัยก่อน ครับ ผมก็พูดได้นะ ผมผมอาจจะบอกว่าผมเล่น เฟซบุ๊ก มาตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วก็ได้นะ ผมหัดเล่น เฟซบุ๊ก ตั้งแต่ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วมาแล้ว ตั้งแต่มันยังตั้งแต่มันยังมี เฟซบุ๊ก เออนะคนเราพูดอะไรต่างลืมไป พูดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งก็ลืม พอลืมแล้วก็พูดกลับไปกลับมาไม่คิดว่าโลกโซเชียลมันมีมันมีบันทึก ไม่รู้ว่าโลกโซเชียลเนี่ยเขาจำได้ แม้กระทั่งตอนนี้กำลังอวย สิริกันยุงอยู่ อวยสิริกันยุงว่าเก่งนักเก่งหนาเก่งโน่นเก่งนี่ดูไปดูมาสิริกันยุงนี่แหละเป็นคนค้านค่าแรงสามร้อยบาท ค้านค่าแรงบอกว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์ขึ้นค่าแรงสามร้อยบาทมันจะทำ ไอ้เศรษฐกิจเรามีปัญหาเพราะว่าสามร้อยบาทเนี่ยมันขึ้นทันทีมันขึ้นเร็วเกินไป และสุดท้ายแล้วเป็นไง ถ้าเขาไม่ขึ้นสามร้อยบาทในวันนั้น ทุกวันนี้มันก็ยังไม่สามร้อยบาท อย่ามามโนอย่ามาโมเมเลย สมัยก่อนเนี่ยค่าแรงร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ บางที่สองร้อยต่อวันแล้วเขาขึ้นเป็นสามร้อยนี่จะเป็นจะตาย บอกว่าโอ๊ยเขาจะย้ายฐานการผลิตไปนั่นมานี่มัน มันไม่ได้เกี่ยวการขึ้นค่าแรงของคุณยิ่งลักษณ์นะมันเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน คุณเห็นไหมพอคุณเศรษฐาเขาเข้ามาเนี่ยเขาวิ่งไปประเทศนั้นประเทศนี้ บริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆบริษัทเขาสนอกสนใจ ต่างประเทศเขาก็ยินดีที่จะรับซื้อข้าวข้าวจากเราทั้งๆที่เขาเคยปิดใจมานานแล้ว ประเทศหลายๆประเทศก็เริ่มที่จะมองไทยในมุมที่บวกขึ้นแล้วก็อยากจะมาลงทุนที่ประเทศไทย พอประเทศที่อยากมีฐานการลงทุนเพิ่มมากขึ้นที่ประเทศไทยก็เกิดความอิจฉาของคนบางกลุ่มสิครับ พยายามต่อต้าน พยายามที่จะหาทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อมาด่า แบบมาด้อยค่านายกเศรษฐาหาวิธีการจะมาล้มเขา เช่นกันทุกวันนี้ ไอ้คณะอะไรหลอมรวมหรือหลอกลวงแห่งชาติอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ของกลุ่มไอ้นกเขากับกลุ่มคางคกจตุพร ก็ชัดเจนนะครับกลุ่มนี้หลอกต้มด้อมส้ม กลุ่มนี้หลอกต้มล่อมส้ม ให้พวกนี้เชื่อ ก่อนหน้านี้ตอนที่ว่ามันจะสามารถดิวกันได้ง่ายๆด้อมส้มไปเชื่อ เชื่อใคร เชื่อคนพวกนี้แหละครับที่มาต้มไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยเพราะว่าอย่าไปยกมืออย่าไปเสียสละยกมือให้กับพรรคเพื่อไทยนะ พอยกมือไปเนี่ย รับรองว่า จะมีปัญหาตามมาแน่นอน สุดท้ายแล้วก้าวไกลก็ไม่ยกมือสนับสนุนนายกเศรษฐา ไปไปมามาประชาธิปัตย์สิบหกเสียงยกมือให้เฉยเลย และสุดท้ายแล้วมันเป็นการบีบ เป็นการบีบให้พรรคเพื่อไทยจำเป็นต้องร่วมและก็ร่วมมือกับสามปอ เป็นยุทธวิธีบีบ นิ่งถึงเป็นลับลวงพราง นะผมก็ไม่รู้นะครับว่าคางคกเขาเจตนาดีหรือเจตนาร้าย แต่คางคกบอกเลยว่าถ้าพรรคก้าวไกลไปยกมือให้เพื่อไทยเนี่ย คือไม่โอเค ไม่ต้องไปเสียสละ ก้าวไกลก็ไม่รู้ว่า เอาความคิดตัวเองหรือว่าบ้าจี้ ไปเอาตามเขาสุดท้ายแล้วมึงไม่ยกมือเกิดสองกรณีครับ พอมึงไม่ยกมือ ให้กับพรรคเพื่อไทย กรณีแรก เกิดความเป็นจริงที่บอกว่า พรรคก้าวไกลเนรคุณ พรรคก้าวไกลในในก่อนหน้านี้เขายกมือสนับสนุนมาตั้งแต่ยุคธนาธรธนาธรพยายามออกมาแก้ข่าวแล้วตอนนี้บอกว่าอนาคตพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยต้องจับมือกันได้ธนาธร ถามพวกกูหรือยัง ถามเสื้อแดงหรือยังว่าจะจับมือกับพวกมึงอีกไหมอ่ะ ถามหรือยัง ปล่อยให้พวกนี้มันถูกปั่นหัวเล่นไป ปล่อยให้พรรคก้าวไกลนั้นถูกปั่นหัวเล่น จากกระพวกคางคกไอ้นกเขาเนี่ยปั่นหัวเล่น พอตัวเองไม่ปิดสวิตช์สามปอด้วยมือของตัวเองสุดท้ายแล้ว พรรคเพื่อไทยต้องเอาเสียงของฝ่ายสามปอมาแล้วก็สุด พรรคเพื่อไทยก็ให้ปล่อยให้สามปอเขาปิดสวิตช์ตัวเอง โดยที่ตอนนี้ต่อให้ทีมจตุพรจะออกมามาพูดบอกว่า เขากำลังวางสเต็ปไว้ว่าเศรษฐากำลังจะหลุดจากอำนาจแล้วเอาเป็นการดึงประยุทธ์เข้ามาเป็นนายกอีกทีหนึ่งเพอเจอร์ เพอเจอร์ จะบอกให้นะ สิ่งที่มันชัดเจนผมรู้ว่าทีมนี้เขาก็รู้เหมือนกันข่าวสนกลในพรบเงินกู้รอบนี้ผ่านฉลุยพรบเงินกู้ เอามาทำเงินดิจิตอล ผ่านฉลุย จะนานหน่อยก็แค่มีคนค้าน นานเพราะมีการค้าน แต่อื่นๆ เช็คจากเสียง การสนับสนุนการดีลกัน หลายคนบอกแต่ว่าเพื่อไทยการละคร หรือแม้กระทั่งก้าวไกลการละคร เรื่องการละครใครจะสู้ประยุทธ์ได้ ประยุทธ์โวยวายทุกครั้งที่พูดถึงทักษิณ ด่านักข่าวทุกครั้งอย่าพูดถึงคนคนนี้ผมไม่ชอบ ตวาดใส่ทำหน้าบึ้งใส่ไม่พออกพอใจ ตอนประยุทธ์เป็นนายก ใครอย่ามาพูดถึงชื่อทักษิณอย่ามาพูดถึงพรรคเพื่อไทย อย่าพูดถึงยิ่งลักษณ์ ทุกวันนี้นายกอดีตนายกประยุทธ์นะ จับมือเข้าคุณเศรษฐาได้แบบดิบดีเลย แล้วก็สามารถดีลกันเข้ากับฝ่ายเพื่อไทย เข้าพบคุณหญิงพจมาน พบกับตระกูลชินวัตรเขาไม่ได้เกลียดกัน ใครล่ะครับ ใครคือการละคร พวกมึงเด็กๆไปเลย เออ จะจะเป็นเพื่อไทยการละครหรือก้าวไกลการละครเด็กๆไปเลยสู้ประยุทธ์ไม่ได้ ประยุทธ์ทุกวันนี้เขายิ้มเขาลงจากหลังเสืออย่างมีความสุข เขาลงแบบ ยิ่งกว่าซอฟๆเลย นุ่มนวล อ่าเหมือนปุยนุ่น ลงจากหลังเสือไม่มีใครว่าเขา หน้าที่ของเขาหลักๆเขาทำสำเร็จแล้ว และจึงบอกว่าอย่าไปดึงเขามาร่วมครับ ประยุทธ์ไม่กลับมาเป็นนายกอย่างที่ผมพูดบอกไปแล้ว ลงคลิปไปแล้ว อย่าพยายามมโน อย่าไปกล่าวอ้างว่า เดี๋ยวเศรษฐาหลุดไป นายกคนใหม่ดึงประยุทธ์เข้ามา ใจเย็นๆใจเย็นๆมันไม่ใช่เรื่องที่จะง่ายขนาดนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่มโน แถมมีบางคนไปพูดถึงมาตราสองร้อยสี่สิบห้า ที่อ้างอิงว่ามันมีกฎหมายปกป้องเรื่องเกี่ยวกับการใช้งบประมาณแผ่นดินกลัวว่า จะต้องให้ผู้ตรวจเงินแผ่นดินต่างๆไปดูอย่างนั้นนี่ มันไม่เข้าข่าย พยายามหยิบกฎหมายมาเนี่ย ก็รู้ครับทุกคนหยิบกฎหมายมามาตีความเข้าข้างตัวเอง คุณจำวันที่ผมบอกคุณได้ไหมก่อนที่ว่าเรื่องพิธา ที่มีผู้ตรวจการแผ่นดินไปร้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วบอกว่าเรื่องพิธา เสนอชื่อพิธาเป็นนายกรอบที่สองไม่ได้เพราะมันเป็นญัตติซ้ำ ไม่มีใครฟังผมเลยผมพูดก่อนที่ศาลจะ ยกคำร้องเลยซ้ำไปว่าศาลเขาไม่รับหรอก แล้วมันมีพวกหัวหมอต่างๆนามาด่าผมว่าเฮ้ยมึงจะเก่งกว่าผู้ตรวจการแผ่นดินมึงจะเก่งกว่านักวิชาการได้ยังไงโชว์ ก็ผมพูดออกมาแล้วว่ามันไม่ได้แล้วก็เรื่องที่ว่าเสนอชื่อพิธาเป็นนายกมันเป็นญัตติอยู่แล้วถ้าเสนออีกมันเป็นญัตติซ้ำ แล้วก็อีกหนึ่งกรณีก็คือมันเกิดทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสภามาแล้วเนี่ยก็ต้องให้เป็นอำนาจสภาศาลรัฐธรรมนูญเขาไม่ไปก้าวล่วง เพราะปัจจุบันนี้เขาจะตีความตามตัวบทกฎหมายและอำนาจในส่วนนั้นน่ะมันเป็นอำนาจนิติบัญญัติแล้วมันผ่านข้อบังคับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดมาแล้วเขายกมือกันในสภาเรียบร้อยแล้วพวกมึงก็ยังโง่อีกเหรอเออ แล้วทีนี้ผมก็เลยมาบอกนี่แหละ อืมอย่าทำเป็นลืม ไอ้พวกที่หยิบยกมาตราสองสี่ห้ามาเนี่ยก็คืออยากจะที่จะมาข่มขู่ว่าเอ้ย ผิดวินัยการเงินการคลังนะ มันจะผิดได้ยังไง มึงไปดูก่อนมึงอ่านให้ครบทุกบรรทัดครับ มาตราสองสี่ห้าอยากให้สลิมด้อมส้มอ่านให้มันครบก่อนที่จะมาขู่เขาน่ะ ถ้ามึงอ่านครบมึงมีสมองมึงตีความเป็น รับรองมึงจะเห็นเหมือนกูนี่แหละ มึงจะเข้าใจมาตราสองสี่ห้าเหมือนกูนี่แหละ ก่อนหน้านี้นานมาแล้วประยุทธ์เขาขยับเพดาน เพดานอะไรครับเพดานหนี้สาธารณะที่มันจะผิดกฎหมายของการเงินน่ะ เออมันจะกระทบฐานเศรษฐกิจของประเทศ กระทบไอ้ ฐานการเงินการคลังเขาขยับ จี ดี พี นะ จาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มึงไปอ่านกฎหมายก่อน ถ้ามึงจะบอกว่าเขากู้มาอีก หกแสน มันจะไปกระทบการเงินในอนาคตอย่างนั้นอย่างนี้ มันมันสามารถตีความได้ตามที่มึงพูดนั่นแหละแต่ มันยังไม่ถึงขั้นไงมันยังไม่ถึงเกณฑ์ เขายังกู้ได้อีก และเขามีสิทธิ์กู้ มึงพยายามที่จะบอกคนไทยทุก ทุกคนไปว่า รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่มีสิทธิ์กู้นะเอามึงจะเก็บไว้ให้ใครกู้อ่ะ มึงจะเก็บไว้ให้แต่คนที่ยึดอำนาจกู้เหรอ เฮ้ย ประเทศไทยมันขยับไปถึงขั้นไหนแล้วทุกวันนี้ กับสมัยก่อนมันแตกต่างกัน การให้กู้เงินแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีบทเรียน